ยืนด้านหลังลูกค้า จุดที่1จุดที่2จุดที่3ไถเนี่ยครึ่งหนึ่งของหน้าปัตเตอร์เลียน วางไปที่ตรงไหนตรงนี้
ขมับ
ขมับถูกไหมเนี่ยแนบไปเลยครับตรงนี้ ส่วนมุมปัตเตอร์เลียนด้านล่างหรือมุมซ้ายแนบศีรษะลูกค้า มุมขวาจะเอียงออกเล็กน้อยเห็นไหม
ครับ
แต่ห้ามแนบอย่างนี้หมดเลยนะพี่นิดนะพี่นิดชอบมากเลย ขาวจั๊ว นี่นะครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนบเห็นนะ
ครับครับ
ไถจากจุดที่1มาหาจุดที่2ตรงๆมาเลยครับ2แล้วยาวมาหาจุดที่3เลยปึ๊บ4ปึ๊บถึงนี่เลย จุดที่5สุดเลย1 ถึง 5เลยนะ
เอาลากยาวเลยเหรอ
ลากยาวเลยแต่ต้องตรงนะมือต้องตรงอย่างนี้นะ
ครับ
1 2 3เดินเอานะอย่าจับหัวลูกค้ามุมนี้นะ4 5ปึ๊บมาสุดด้านหน้าเลย นี่นะ1 ถึง 5 2จับปัตเตอร์เลียนแบบที่2เลยนะแบบที่1ไถ5ไปหา
อุ้ย
1ย้อนแล้วนะทีนี้เห็นไหมเอียงออกมาฝั่งนี้จับแบบนี้นะ
ครับ
จุดที่5วางครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเหมือนเดิมมุมซ้ายเอียงออกมุมขวาชิด แล้วจับตรงนี้ไถตรงๆเลยนะครับ5ไถมาหา4แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่อยๆไถไป4มาหา3 3ไถไปที่2 2ไปที่1จบละ อันนี้คือขั้นตอนที่1งงไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่งงแต่งง
สร้างกรอบทรง2ทีนี้ ขั้นตอนที่2ตัดผมด้านบน ด้านบนอาจารย์แบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกคือจุดที่4กับจุดที่2เห็นไหมครับคือเหลี่ยมศีรษะทั้ง2ด้านซ้ายและขวา ตีเส้นตรงไปหากันเลย และจุดที่3ท้ายทอย หรือว่าต่ำหัวขวัญ นะครับให้ยืนด้านซ้ายหรือว่าจุดตำแหน่งที่4จับหวีแบบนี้ครับ ปัตเตอร์เลียนปรับฟันปกติแล้วนะ จับแบบที่2นะทีเนี้ยไม่ใช่จับอย่างนี้นะ ก็เห็นก็ตัดในร้านเอาก็เก่งแล้วเนาะ <laughs> จับอย่างนี้นะ แบบที่2มือซ้าย เดินหวีครับเนี่ย ตั้งหวีขึ้นมาจากจุดที่4เนี่ย ไถไปโน่นเลยครับไปหาจุดที่2เลยข้างล่างนี้อย่าไว้ก่อนเนาะดูนะ1ที่เราฝึกจำได้อยู่ใช่ไหม 2 3 4 5 6แล้วแต่จนถึงตรงกลางเสร็จแล้ว
ทำได้ครับ
เปลี่ยนด้านมายืนด้าน ตำแหน่งที่2ไปตรงกลางเหมือนเดิมไปเชื่อมกันอย่างนี้ เส้นนี้นะอย่าเข้าไปข้างหน้านะเนี่ยยกขึ้นนะข้างหน้ายกขึ้น เห็นไหมครับเดินไป ชนกันสันหวีให้ชิดตลอดฟันหวีจะเอียงเล็กน้อย แล้วการเดินกินผมเดินทีละครึ่งหวีไม่ใช่เดินเต็มๆดันสุดนะมันจะเป็นร่อง นะครับเนี่ยจุดนี้เสร็จแล้วนะ
ครับ
หลังจากนั้นมายืนด้านหลังลูกค้าทีเนี้ย ตัดจากตรงนี้จุดที่3ขึ้นมาหาจุดสูงสุดคือมงกุฎด้านบนเนี่ยจุดเนี้ยที่เราไถมา ระหว่างจุดที่4กับจุดที่2ถูกไหม อันนี้ขึ้นไปเชื่อม ไถจากด้านล่างขึ้นไปเลยครับเนี่ยไล่ขึ้นไป หยุดแค่ตรงนี้นะไม่ใช่ต่อนู่นนะ ตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเราก็ค่อยๆไล่ให้หมดเลยแถวนี้ให้กลม ใช้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง ไถขึ้นไปเชื่อมหมดเลยเห็นไหมครับ เชื่อมหมด เสร็จนี้เสร็จก็มาฝั่งนี้เหมือนเดิมปฏิบัติเช่นเดิมครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วด้านหลัง ตำแหน่งที่1ด้านบนตำแหน่งที่2มายืนด้านซ้าย ตำแหน่งที่3ยืนด้านขวา หรือตัดด้านซ้ายนี่ฝั่งซ้ายซีกซ้ายเนาะยืนซ้ายตัดขวายืนด้านขวา ด้านซ้ายทีนี้ตำแหน่งที่2เหมือนเดิมครับ สันหวีระหว่างช่องที่2กับช่องที่3เนี่ยนะครับเนี่ยเอาช่อง ไปชนกับตรงจุดที่4ถูกไหมเนี่ยจุดที่4จุดที่5วางขึ้นมาสันหวีชิดเห็นไหมครับฟันหวีจะเอียงเล็กน้อยเดินขึ้นมาตรงๆเหมือนเดิม ด้านหน้ายกนะ ปลายหวีเราจะชิดแล้วเนี่ยปลายหวี ไม่ใช่ว่าปลายหวียกอย่างนี้ด้านหน้าแนบเนี่ยหมดเลยนะหัวล้นเลย ตั้งขึ้นครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิด ทีละนิดฝึกเดินหวีหน้าผากเราใช้มือ ประคองไว้ไม่ให้หวีมันดิ้น นะเนี่ยค่อยๆเดิน1 2 3 4 5 6ถึงตรงกลางแล้วหยุดนะไม่ใช่ต่อไปนู่นนะ อันนี้คือด้านที่2ถูกไหมครับด้านซ้าย ตำแหน่งที่3ทีเนี้ยด้านขวา เราก็มายืนขวามือ ให้ตัดผมส่วนที่2กับส่วนช่องที่2ช่องที่3ของหวีตัด ช่องที่1ออกไปไหนเลยด้านหน้าไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ช่างอย่าเอางี้ใช่ไหม โดยเฉพาะลูกค้าบอกว่าพี่ข้างหน้าไว้ ถูกไว้ยาวช่างครับอย่างนี้ครับ ตรงนี้เหลือแล้วเป็นไงทีนี้โกะ ตรงนี้สั้นและแก้ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น ระวังเนี่ยดูนะ ให้ใช้ช่องที่2และ3ตัดช่องหวีนะเนี่ย ส่วนปลายหวีด้านหน้ายกขึ้นนะทีนี้ อย่าแยบอย่ายกงี้นะปลายหวียกโคนหวีชิด ตำแหน่งที่2ปลายหวีชิดโคนหวี ยกถูกต้องครับเพื่อรักษาผมด้านหน้าไว้โอเคอ่ะตำแหน่งที่3นะทีเนี้ย เดินไปเลี่ยนขึ้นมาค่อยๆเดินทีละครึ่งหวีเหมือนเดิม1 2 3 4 5แล้วก็6เชื่อมกันพอดีผมด้านหน้าจะยาวเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมาตรฐานเลย ถ้าทรงนักเรียนนะมันไม่เท่ากันนะถ้าเท่ากันเป็นทรง skinhead อันนี้คือขั้นตอนที่เท่าไหร่2เนาะนะจุดที่2แล้ว ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่3ทีเนี้ย เราดึงหนังลูกค้าจับปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะ ตรงนี้เราไถหมดแล้วนะมันจะเหลือผมช่วงนี้ทั้งหมดเลย เราปรับเบอร์0เลยไล่ขึ้นตรงๆไถขึ้นตรงๆเลยครับไถไปให้หมดเลยให้ขาวทั้งเกลี้ยงทั้งหมดเลย เนี่ยเริ่มจากจอด้านขวาก่อนใช่ไหมแล้วค่อยๆไล่ ไถทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนในการกินผมสมมติผมเขาเต็มๆอย่างนี้ใช่ไหมเราอย่าลงเต็มเราลงแค่ครึ่งเดียว ไม่งั้นมันจะดึงปัตเตอร์เลียนแรงมันจะทำให้ปัตเตอร์เลียนร้อนเร็วขึ้น เนาะ ไถให้เกลี้ยงเลยครับไถให้สุด ค่อยๆเดิน เอาตอดไปให้หมดเลยให้รอบ วางให้เสร็จหลังจากนั้นใช้ ตัวนี้ ขูดผมเด็กดูตรงไหนยังมี ขอบมีอะไรอยู่ถูกไหมเนี่ยแถวเนี้ย แล้วก็ไถให้เกลี้ยงตรงนี้ไถออกให้หมดไถให้หมดกันขอบไถตีนผมเนี่ยนะแถวนี้นะ เนี่ยแถวเนี้ยไถทอยเอาให้เกลี้ยง เสร็จแล้วก็ ขูดดูตรงนี้ครับเนี่ย ขูดดูแถวเนี้ย ขอบผมเนี่ย เก็บรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใช้ หวีเล็กหวีใหญ่สักทีด้านถี่ในการเก็บนะทีนี้ เห็นไหมเริ่มจาก5ไปหา1ตำแหน่งที่5ดูหน้าเหมือนงงนะเนี่ยงงไหมตำแหน่ง1 ถึง
ก็เริ่มหนึ่งไปเลยดิ
ได้ กลับแค่
5 ไปอันนี้ครับเห็นไหม ไล่ไปทางนู้นครับ ห้ามตั้งขึ้นอย่างนี้นะ ถูกไหมถ้าตั้งขึ้นนี้ส่วนใหญ่จะตั้งขึ้นอย่างนี้จะเก็บตรงนี้ตรงนี้ไม่เกี่ยวแล้วเราเก็บแค่ตรงนี้ครับเนี่ย ไถไปตาม ซี่หวีที่เราฝึกกันจำได้เนาะเนี่ยครับเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมไล่ไปเงี้ย ไปทางนู้น จาก5ไปหา4เห็นไหมครับไล่ไปเรื่อยๆ3ไล่ไป2แล้วก็1เห็นไหมครับไล่ไปข้างหน้า อย่าไถขึ้นอย่างนี้นะไถไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็ทาแป้งต้นคอเด็กจบ3ขั้นตอนโอเค